เหลือแค่หนึ่งองคุลี องคุลีหมายความว่านิ้วโป้งเอานิ้วโป้งชูนิ้วโป้งมาหาครูพึ่งสิ เนี่ยนะคะพอดีเลยนะคะจากนั้นไม่ใช่จนหมดเกลี้ยงนะ มีนัยยะสำคัญคือที่เหลือไว้ก็คือเอาไว้ทานไว้แบ่งปันกับดวงวิญญาณที่เขาเข้ามาไม่ได้ นะคะอาจจะไม่ใช่ดวงวิญญาณที่เป็นญาติเป็นดวงวิญญาณที่เขาสูญเสียไปโดยอุบัติเหตุหรือใดๆเราไม่สามารถรู้ดังนั้นคุณครูจะเชิญคณะครูผอ.นะคะได้แบ่งปันเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปให้กับ สิ่งที่เราบอกว่าดวงจิตดวงวิญญาณหนึ่งนะคะคุณครูเพชรเชิญค่ะมาที่บอยมาคณะครูมาแบ่งปันเลยนะคะเราจะเอาไปให้ลูกอยู่ทางข้างระบองนู่นเลยลูกโตไปนอกเลยอ่ะแบ่งปันไปให้กับดวงจิตดวงวิญญาณที่เขาไม่สามารถที่จะเข้ามากินกับตายายเราได้อันดับแรกเราปักเราเอาธูปออกก่อนนะคะเราเอาธูปออกก่อน เอาธูปดึงธูปออกมาดึงธูปมารวมกันแล้วไปปักไว้บนดินนะคะ ไปปักนะคะอย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูปักให้ เอาเลิก รวมกันเลยธูปรวมกันแล้วไปปักไว้ให้นักศึกษาเราก็ได้เอาจับรวมกันแล้วเอาธูปไปปักไว้ในธรณี จากนั้นเดี๋ยวจะ ท่านผอ.ยื่นธูปให้ลูกเลยค่ะผอ.ขายื่นธูปให้ลูกยืนอยู่ตรงนั้นแล้วผอ.ก็จะได้เอาไอ้นั่นเอาอันนี้วางในกะละมังเลยนะคะเอามาใส่นี่ยื่นให้น้องเลยหนูจะได้มาเอา เจี๊ยบ เรียกถ่ายรูปไปเนี่ยคมสวยใส่ ไม่มาใช่โอ้ดีมากเลย เอาคณะครูอาจจะเป็นลูกหลานเราทั้งเราคณะครูอยากจะทานอะไรให้กับเขาก็แบ่งมาเลยนะคะแบ่งให้กับบอยเลย เด็กๆนักเรียนคนไหนที่อยากจะไปแย่งภาคใต้ก็เรียกว่าการชิงเปรตเนาะแต่ของเราเรียกว่าแย่งทานนะคะอันนี้ผอ.ใครอยากได้ของดีอะไรนี่ผอ.วางไว้ในนู้นเลยนะคะคุณครูเอาอันสวยๆเอาอะไรก็ตามเจตนาครูเลยนะคะ ใครอยากจะลุกไปแย่ง มีปัจจัยด้วยส่งค่ารถเขาด้วยนะคะผอ.อ้าวแบ่ง อ้อยค่ารถกี่ทางอยู่อะไรมาดมมาดมนู่นดมกรอมเนี่ย จ้า แบ่งเลยแบ่งเลยที่ครูทางนี้แบ่งเลยครูทางบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งแล้วแบ่ง มีค่ารถมีอะไรด้วยนะเนี่ย เด็กๆนักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะเต็มแล้วลูกกำลังจะเต็มแล้วบอยไปไกลๆบอยไปเดินไปนู่นเลยเด้อ เดี๋ยวไปอันนี้นี่พอหรือยังคะ พอเอ้ย พอเอ้ย เอา ใครอยากจะแย่งคิวเปรตนะคะ เอาตามพี่บอยไป บอยไปทางไหน นู่น นู่น อีระบองนะแม่บอย นู่นไปเลย นู่น อีระ เอาน้ำ เอา เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ เดี๋ยว อย่าพึ่งนะลูก อ้าว เด็กๆ ใครอยากจะกินเปรต ใครอยากจะเอาของที่อยู่ในกะละมัง ตามพี่บอยไป เชิญค่ะ เอาไปเลย เอาพี่บอยเดินไป เดินไป เดิน เอาวิ่งตามพี่บอยไป เดินตามพี่บอยไป พี่บอยอย่าเพิ่งเข้า